โฟร์ดีบ็อกซ์
ของเรา
โอ้โห เด็ก
เด็กมีปัญหาหาหาช่วยไม่ได้เลยเธอไอเด็กตัวนี้ต้องต้องตีมันให้ตายไปเลย
ไอ้ไอ้นี่ไม่ใช่เด็กเปรตแล้วเด็กโข่งเด็กเด็กแกแดดเด็กกระแดด
เด็กแกแดดเลย
ไม่ตีเลยนะ
สะดุดขี้หมาเมื่อกี้ก่อน
บ้านกูไม่มีขี้หมาบ้านกูสะอาด
แล้วเอาได้เดี๋ยวเดี๋ยววางให้
ไอ้เหี้ยหมา
มีหมายังมีขี้หมายัง
เหม็น
เห็นไหมกินนี่ฉุยไปเลย
มันไม่ได้เหม็นนะเหม็นตีนคุณครูอ่ะไปดีกว่า
แล้วอ่ะ เดี๋ยวยกตูดให้ดม
อือมาไกลขนาดนี้ยังเหม็นอยู่
ทำไม ทำไมเปิดมาทุกคนหนึ่งกันหมดเลย
ไม่มีดวง
ใช่นั่นน่ะสิแย่เลย
เพิ่งเห็นว่าตัวละครผมแม่งเหมือนซากุระมากอะ
มา ไหนๆมันก็ต้องบวกแล้ว
จะเบื่อกับเกินแหละ
อี
เสียงกูก็แดดที่มา
เออ เฮ้ยตีอ้า
ตายเลยมึง
เดิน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 
มาเดินมาก็ตายเลยฮะเนี่ย
ไปตายซะ
Fuck you เป็ด
แหวก มันคือเป็ดชัดๆกูบอกแล้วว่าเป็ด
เอื้อ
โอ้โห เดี๋ยว
เป็ดเชื่อฆ่าคนได้ทำไมเป็นโหดจังวะ
เขาไม่ได้คนเขาเป็นหุ่นยนต์
กูคือนกนางนวล นี่บ้านใครวะ อ๋อบ้านกูเองกูอยู่นี่แหละ
ลืมบ้านตัวเอง
<laughs>
กูไม่ไปไหนนะกูอยู่นี่แหละ
ทำไมนายลืมบ้านตัวเอง
ใช่ฉันลืมบ้านตัวเอง
เอื้อ เอื้อ
เสียงอะไรมาลองบ้านแถวบ้านกูวะ
<laughs>
ความไปความไปหน้าทิ่มไปก่อน
อืมไปเอาดาวตรงนี้
วนวน
ฟื้นสักที
เออเชียวที่อาจจะพูดน้อยนะเนื่องจากว่าตอนเจ็บคอแล้ว กูจะตีมึง
อยากบวกอ่ะมา เอาไป
โอ้โหหาย
มาเออ
แทนที่จะหลบ
เจจิต้องพูดเยอะ
โอ้โห
อ่า อ่า เฮ้ย
double guard
เปิดการ์ดแล้วไม่ท่าเดชไม่รู้ว่ามาริโอ
อือ
อืม
เหี้ยของมาริโอ
ยิ่งใหญ่กว่านั้นเยอะ
ๆ
นี่ไง บวกข้างๆนี่แหละ
คุณครู
ข้างทาง
คุณครู
ฮะ
คุณครูรู้รู้เนื้อเรื่องไอ้เด็กเปรตนี่ไหม
ไม่รู้
ฟอส เล่าดิ
อ๋อมันเป็นเด็กขโมยของ ตอนแรกตัวที่พี่ครูเล่นน่ะ มัน มันโดนอีเด็กเนี่ยขโมยกระเป๋าตังค์แล้วเด็กนี่มันก็วิ่งหนีหลังจากเล่นเกมเสร็จแล้ว แล้วก็วิ่งหนีไปขโมยของชาวบ้านเรื่อยๆเลย ไปชนพุดดิ้งเขาล่วง ไปขโมยเครื่องบิน ไปขโมยจรวด ไปขโมยของขวัญทำถุงของขวัญขาด แล้วก็ไปแยกร่าง
ขโมยจรวด
แล้วก็แยกร่างเป็นสองตัว
แล้ว เออแล้วมันขโมยจรวดขโมยจรวดไม่พอนะมันทำพังด้วย
เออ
โอ้ยเด็กเหี้ย กูสีขามึง
แล้วคือแล้วคือแล้วตอนสุดท้ายมันแยกร่างไง
แยกร่างเป็นสองตัว
เอ้ย
โอ้เดี๋ยวโอเคพอละ
เนื้อเรื่องเหี้ยขนาดนั้น
เนื้อเรื่องพีคสัตว์เสียเลย
ถ้าเกิดกูเป็นคนในเกมนี้กูจะไล่ตบหัวเด็กนี่จนตาย
เออ
การเอฟเฟกต์มันถึงได้กลายเป็นไอ้นี่ไงขโมยดาว
เฮ้ย แม่งขโมยอย่างเดียว มึงขโมยกระเป๋าตังค์กูไม่พอ ยังขโมยอย่างอื่นอีก
เด็กขี้ขโมย
ไอเด็กขี้ขโมยกูสีขามึง มึงไปใกล้กูนี่กูจะเดินชนได้ทิ่มเลย
<laughs> เป็นเด็ก
อี
หาอะไรที่เลือดเยอะชิบหาย
มา
โอ้โห
แต่ แต่สแตทมันกากมาก
มา
เออ
โอ้ย
นี่ไง นี่เด็กเหี้ย อือ
<laughs>
มานี่
ความ ความแค้นมันจะอะไรขนาดนั้น
ดูขโมยกระเป๋าตังค์ไง
มึงมึงตายแล้วกูสะใจ
เดี๋ยวมันก็ฟื้น
มึงขึ้นมาก็ฆ่ามันไป อย่าปล่อยให้มันรอด
ทำไมทำกำกับเด็กอย่างนั้นนะ
ไอเด็กแบบนี้ปล่อยให้มันตายหาไปเออผ่านทันทีไอ้ดาวกว่าจะขึ้น
โกรธอะไรมาครับพี่
ไม่รู้ไปโกรธใครมาไม่พูดไม่จาทำหน้าตึงตึง
เป็นความดุดัน แม่งพอพูดว่าขโมยกระเป๋านี่ขึ้นเลย
ดูหน้าด้วยเล่นไหม
นะอ้าวกลับมาบ้านตัวเอง อ้าวไม่
อ้าวกลับ
ไปวับไปวับไป
อ้าวบ้านกูอ้าวบ้าน
ด่านกลับบ้านอีกแล้วเหรอ
บ้าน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 
สลับบ้านไปเรื่อยจริง
บ้านกู
บ้านกู
ๆมา นี่เออ
บ้านกูไปนู่นแล้ว
มาเออ
บ้านกูมานี่แล้ว บ้านกู
เตือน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 
ไม่เป็นไรก่อนไม่เป็นไรตามหาต่อไปบ้านมึง
บ้านกู อ้าวรถดาวอีก
เอ้ยเอ้ยโอ้ยล่วง
แบบนี้ วางไว้ที่บ้านไม่น่าจะดีวางนี่เลยแล้วกัน ไปไหนดีเนี่ย อ่าไปได้มอนกับดาวงั้นเอางั้นเอาดาว
ฮึบโอ้ย
พยาสรี
กูถึงบ้านตัวเองแล้ว
เนอะโคตรไว
มึงออกไป
โอ้โหมีการไล่
มึงออกไป
มีการไล่
มีการไล่ที่
มึงออกไปเลย เออ
ห่วงที่
มึงออกไป
กูไม่ออกแล้วกูจะจียังไง
ห่วงที่ชิบหาย
แต่
อ้าว
เอ๊ะ
มันบ้านฉันนะ
แต่มันเคยเป็นที่ดินของฉัน เนี่ยทะเบียนทะเบียน
ทะเบียน
ทะเบียน
ไหนวะ
ไหนไหน
ไหน
ไหนทะเบียนวะ
ทะเบียนที่ดิน
ทะเบียน
ไหนทะเบียน
ทะเบียนอยู่ไหน
ไหนวะ
ที่ดิน มึงเพ้อไปไหนเนี่ย
เนี่ยกูฉี่รถไว้เนี่ยตรงนี้เลยเนี่ย
ฉี่รถไว้ก็มา
เนี่ยกูจำแต่กูจำสัญลักษณ์ได้เจอแล้วกูฉี่ไปเป็นรูปไข่ดาว
เดี๋ยว
ไข่ดาว
เดี๋ยวมันเป็นหมาเลย
เดี๋ยวฉี่เป็นลูกไข่ดาวได้ด้วยเหรอ อะไรมึงจะโหดขนาดนั้น
แวก
โอ้โหมาเออ
เซบอย
มามาโอ้ย
เจ็บคอแล้วเดี๋ยวพาดิบัสสุดท้ายแล้วเฮียเสียงแหบแล้ว
ไม่เอาได้ไหม
ไปเออโอ้โห
อ้าว
warp มาอีก จะ warp มาที่ดินตูทำไมฮะ
สวัสดี
อืม
ฮะ อ้าว
ที่ดินตรงนี้ไม่เคยเป็นของข้า
ไกลบ้านเรือนไกลบ้านเรือนเคียงกันไม่เป็นไรหรอก
เฮ้ยหน้าทิพย์
มายืมกินแตงโมแป๊บเดียวเองเดี๋ยวก็ไป
มันยืนกินแตงโมเฉย
ยืนกินแตงโม ทำไมต้องยืนกินแตงโมด้วย
ได้ข่าวมึงจะแดกแมวไหมเหรอ
แตงโมมันเยอะไง
อ๋อแตงโมมันเยอะ
สามดาวแล้ว
สามดาวก็ต้องไปโทรหาเลสเตอร์นะ
เออตลกมากเลยจะเล่นมุกนี้นะอายเขา
ฮะ
ก็ต้องหนีต้องหนีตำรวจให้ได้นะ
เขาติดดาวใน จี ที เอ ใช่ไหมแสน
กูขาด จี ดี เอ
ก็รู้ว่าก็รู้มันว่ามันแป๊กกูก็ยังจะเล่นบอกแล้วว่าไอ้ไอ้น้องซาร่าครับ
นะ
ใครไปรู้ซาร่าไหนซาร่าเดอะแมสฟิงเกอร์
นี่ไง
อืม
โอ้
หมันไส้ว่ะยิง
ยิงใครวะ
โหย
แม่ง
อืม
ยิงกูเฉย
หมันไส้ยิงแม่ง
แล้วไม่ไปตีด้วยยิงเฉย
ไอ้หลานทรพีไอ้หลานในละคุณ
หลานทรพี เดี๋ยว เออเฮ้อ โบนัส
บ้านกูอยู่นี่ไง
อ๋อ
ๆอืมทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน
ไม่ทิ้งไปทุกที่เลย
บ้านชา
<laughs> วางหน้า
บ้านเรืองเคียงกัน
วางหน้า วางหน้าบ้านไม่ได้ทิ้งไว้ตรงนี้แล้วกัน
มา เออนั่นแหละสวยสวยแม่
อย่าลืมความจริงที่ที่เคยทิ้งเราไป
ไม่ลืมหรอก
ถ้าทิ้งอย่างเงี้ยกู
ใครจะลืมลง
ถ้าทิ้งอย่างงี้กูจำจนตายอ่ะ
อืม
โอ้สองดาวครับพี่สองดาวกับ
สองดาวแล้วนะ
ลอง
เขาสักทีสตรีมมึงออกไปดิมึงไม่บังจอเฮ้ยมึงจะบังอะไรข้างหลังมึงอีกคนนึงล่วงล่วงลงไปไหมอีกคนนึงขึ้นมา
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็นใจเย็น
เออ เจ็ดดาวแล้วไอ้ฟรี
เฮ้ย
ไอเด็กเหี้ย
เฮ้ย
<laughs> เจ็ด
มึง
เกมนี้
ดาวเฉย
จากบ้านกูไปกูไล่มึงออก
เพิ่มระบบนี้ไหม เกมนี้เพิ่มระบบนี้ได้ไหมฮะ
ว้าชา
โอ้ย
การอะไรไหม
กูไล่มึงออก
การคุ้นๆว่ะ
การลงทุนเนาะ
ทำอะไรได้วะ เออ
เออ
แล้วช่วยอะไรได้
During the battle, gain attack and defense but
กูไล่มึงออกโอ้ย
อ๋อ
lose vision.
เฮ้ยไล่มันออก
อ๋อ
อ๋อแล้วก็เงียบไป
อย่าให้เกมนี้มีมันเอาระบบนี้เพิ่มเข้ามามากมากมากเลย อย่าให้ตัวเองอยู่มุมล่างขวา ไม่งั้นแม่งจะบังจอ
อย่าให้ตัวเองมุมล่างขวา อ่าเอ้ย
ไปไป
โอ้โห
มันจะโปรยการ์ดอะไรหนามึงว่างแล้วกัน
โกรธอะไรปะเนี่ย
ใช่กูว่าง
และและอีกอย่างคือบ้านกู
เออ ว่างเกิน
ลุงบ้านกู
บอสมา
มันสองใบแล้วโว้ย
เฮ้ย นี่ไงสาม
เหยียบสิเหยียบเลย
เออ
เพิ่มเลือด
โอ้โห สุดยอดแล้วครับจะชนะแล้วแหละ
อ่า
ไอ้สี่ดาว สี่ดาวโตไอ้สี่ตา
ไอ้สี่ตา เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
กูด่าตัวเอง
สีดาวมีสองคน
ด่าตัวเองเฉย
สีดาวมีสองคน
ไอ้สามดาวก็ได้
อ้าว นี่กลายเป็นบ้านก่อนซะละ
บ้านกู
เฮ้ยว้าไปข้างหน้า
เดินสิบเอ็ดเพื่อเดินวนเดี๋ยว
บ้านกู
เดินวนไปวนมาเลยแหละ
เขาเรียกว่าฟาร์มของอยู่บ้าน
ไม่
No
ไม่
No
ไม
อย่าแม้แต่จะคิด
่
No
ไม
มึงจะร้องอีกนานไหม
่ ไม่
ยัง
ไม
ยังไม่หยุด
ยังไม่หยุดอีก
่
ยังไม่หยุดอีก
ไอ้สัส
ไม่กูอยู่ที่มึงก็ได้แต่หยุดหยุดชีวิตหยุดกับคนนี้
ได้จัดไป
อืม
จัดไป
แม้ว่าแกจะดีสักแค่
เออ
ไหน
หยุดหยุดรองเท้าป้าเข้าบ้าน
โห
โอ้โหยา
บายบายพี่
ยา เออ มึงจะแค้นอะไรกูขนาดนั้นไอ้ติ๊ด
ไอเด็กน่ารังเกียจ
ไอเด็กขโมยของกูจะฆ่ามึง
<laughs>
ไม่เข้าระวงบ้านกูจะตามฆ่ามึงทุกที่
เรียกเหมือนผม
ให้กูออกจากบ้านมึงก่อนเถอะฟอส
ทำไม
นะกูจะไปตีคุณครู
เออดาเม
ผมไม่
คดี
เซีย
ได้วางไว้นะเว้ย
ฆาตกรรม
ดาเมเซีย ดาเม
โอ้โห
ดาเมเซีย
ขอบคุณที่ใช้
โอ้ชิ
ดาเม
บริการ
อ้าว กลับไปแล้วครับ
กูโดนอ่อยฟอสอยู่
ปล่อยกูทำไมกูไม่มีหำ
อ่าไม่มีใครเลือดรถ
กู
ไม่เป็นไร
คดี
หิวทำไม
ฟอส
ฆาตกรรม
อ่า
ไม่เป็นไรอย่างไรฟอสก็มี lightsaber
ดาเมเออ
ขอบคุณที่ใช้บริการ
เออโอ้ ย
โอ้โหปลดล็อกรางวัล
<laughs> อุ้ยอุ้ยบาทอะไรบาทอะไรจะบอกว่าบาทอะไร
บาทแก้ว
ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
ทิ้งของขวัญไว้ให้นะก่อน
ไอ้แต่ละตัว ไอเด็กไม่ดี ไอไม่มีมารยาทอ่าตามฆ่ามันเออ
ถามข้าก็มาวะ
เธอไม่รู้ของเธอ อ้าวบ๊ายบาย
ชิบหาย
โอ้โหมานี่กันหมดเลย
บ้านตู้
บ๊ายบาย
แม่แม่เขาว้ามากับเพื่อนอะ
บ๊ายบาย
ฆ่ามัน อย่า
ฆ่ามันเนี่ยคือไม่ได้ฆ่าโซล่าใช่ไหม
เออ เออมาอ้า
ขอบคุณครับพี่
ฆ่ามันไม่ได้ก้อนฝากที่เหลือ
กูอยู่ไกล
อืม
ไก่แก้บวกมาแล้วบวกมันเอา
แมว
กู follow alone เพื่อนไม่ครบ
ไม่เอา ดู status เขาด้วย
โซล่ามาเอาอาการอะไรมาวะ
ไม่บอก
โกเว
โอ้โห ฟ้าไปตรงนู้นเลยนะ
ไล่กลับบ้าน
โกเว
เฮ้ยโอ้ยสองล่วงอีกแล้ว เป็นไรเนี่ยไอ้สองตายแล้ว
เออ
เป็นไรนี่สองนี่นะ
โอ้ชิต โอ้ชิตว่าแม่ง
โอเค บ้านกู
พลาด
โอเคกลับมาถึงบ้านแล้ว บ้าน กลับบ้านเรา ยักษ์รออยู่ยักษ์ของฟ้าด้วยนะ อุ๊บ อุ๊บ
จุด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 
เขา
Holy fucking shit
อุ๊บ เขาไม่อยู่ไม่อยู่เขาไม่อยู่เรารอดตัว
It's a dinosaur เยอะ
ไม่ตื่น
เอ้ย
เฮ้ยเขาไม่อยู่จริงวะ
ทำไมทำไมถึงไม่ตื่น
อื
รอดรอดรอดอ๋อ
มันจะตีตูดกัน
มไม่ อืม
บนมาตีบอสเดี๋ยว
ดาเม ดาเมดาเม
คดี
ลุงคิด
ดาเมดาเม
ฆาตกรรม
ดาเม
ขอบคุณที่ใช้บริการ
เออ
เออ
โคตรน่าสงสาร
ดาวกู
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะไปนี่ก็ได้วะ ไม่ยอมเสียดาวหรอก
เฮ้ยพี่สุรัตน์เขาอย่างไรแล้วเนี่ย
เชี่ย
เขาวนบ้านตัวเองจนดาวจะครบแล้วน่ะ
เก็บดาวเก็บดาวอยู่บ้านตัวเอง
ไอ้สายฟัน ไอ้จอน
เดี๋ยวเดี๋ยว
ไอ้จอนเอ้า
มึงไม่ใช่คนฆาตกร มึงจะปาทำไม
ผิดตัวเหรอ เอ้าผิดตัวเหรอ
มึงจะปาทำไม อ๋อเออ
ไอ้จอนีชาวไร่
อ
เกี่ยวเหรอ
ไม่เกี่ยว
นั่นไงตามไปฆ่ามันนู่น
มันอยู่ข้างหลังกูกูจะฆ่ามันยังไง
ไอ้
คดีฆาตกรรม
ดำเนิน มานี่ไงโอ้โหมึงจะเก่งไปไหนเนี่ยที่บ้านมึงเป็นแชมป์บล็อกอ่ะโอ้ย
บ๊ายบาย
ลุกขึ้น
บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เฮ้ยหกแล้วไป
เฮ้ยกูไปนู่นดีกว่า
เดี๋ยว
กูเห็นบอสอยู่ข้างหลังกูลำไรกูไม่ไปดีกว่า
เอ๊ะ
แต่เออ เชลว่าจะตีคุณครูนะแม่งเห็นที่ตีมันคุณครูเป็นบอสไม่ตีดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย ดูดาวพี่โซล่าด้วย
ไปแล้วนี่ไงเออหกกำลังดีเฮ้ย
บอสต้องมาแล้วล่ะ
ใครจะมาบอสอยู่ตรงนี้
โอ้ย
บอสต้องมาแล้วล่ะ กูตีเลย
ลง
เดี๋ยว ตีตู้เฉยไอ้หอยอ้า
ขอบคุณที่ให้บริการไปแล้ว
เฮ้ยมึงฆ่ากูแบบนี้
อะ
ทำได้ยังไงมึงจิตใจมึงทำด้วยอะไร
อะเปลี่ยนบ้านเหรอ
เออเพิ่ง
ลงคอ
เออมันเปลี่ยนบ้าน <laughs> อ่ะอ้าว
เปลี่ยนบ้านพอดี
อ่ะ
อ้าว
เออ
โซล่าสีอะไรวะโซล่าสีส้มโอ้มันบ้านมันอยู่ข้างหน้านี่
โอ้เชี่ย
คดีฆาตกรรม
ดาเมดาเม ดาเม
ขอบคุณที่ใช้บริการ
เออเกือบ
คดีฆาตกรรม
อุ้ย
ดาเม
ตี
ดาเม
ขอบคุณที่ใช้บริการ
ดาเม
นี่เนี่ย
ขอตามจัดบอส ขอบคุณที่ใช้บริการ
ไอ้เหี้ยแม่งชนะเลย
โอ้
เอ็ดโอ
เอ้ย
กระโดดทืบมัน
ที่สองเว้ย
โอ้ย สูดหายใจเข้าไม่ได้แล้วเจ็บคอ